สิ่งนี้ลงไปเลย บิงซูชาไทยครีมไข่เค็มหน้าตาอย่างนี้ เอ๊ะ วันนี้เนี่ยเรื่องราวของจังหวัดอยุธยาของเรานะตดเลือกที่นี่คือป้อมเพชรเป็นที่พักคุ้มค่าตื่นมากนะชอบมากเลยที่เนี่ยสระว่ายน้ำมุมถ่ายรูปทุกอย่างครบเลยยังไม่ต้องออกไปไหนได้ไหมคำตอบคือไม่ต้องถามใครเลยไม่ได้ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาเน้นที่พักนะเป็นหลักแล้วก็ห้องอาหารซึ่งในห้องอาหารก็ดันครบครันมีเรื่องของกาแฟแต่คนส่วนใหญ่ก็แบบมากันแล้วก็ชิมกาแฟแล้วก็เรียกว่าที่นี่เนี่ยเหมือนแบบเป็นคาเฟ่แต่จริงๆแล้วเขาเด็ดมากเรื่องของอาหารกุ้งเผาถึงขั้นว่าตั้งแบบเหมือนเป็น station ข้างหน้าในเรื่องของการเผากุ้งให้เห็นเตาย่างกันชัดๆว่าศิลปะการเผากุ้งอยุธยาเนี่ยเด็ดมากอะไรแบบนี้ว่าที่นี่เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของห้องพักมี8ห้องนะข้างล่าง4ข้างบนอีก4แล้วก็มี3 type แหละโหตรงนี้เห็นสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นวิวแม่น้ำทุกห้องคือเห็นวิวแม่น้ำหมดเลยแต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะโตถ่ายรูปไว้แชะเห็นวิถีชาวบ้านที่แบบอยู่กับแม่น้ำป่าสักข้างหน้ามีเสน่ห์มากๆค่ะนี่อันนี้คือแบบเป็นสีเหลืองขนุนแล้วชื่อห้องก็เป็นแบบนั้นด้วยชั้น2ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะก็จะเห็นวิวแม่น้ำซึ่งก็เป็นแม่น้ำป่าสักแล้วก็จะไปรวมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็จะมีเป็นแบบโซฟานั่งมองวิวออกไปเห็นเป็นแบบวิวแม่น้ำข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องใบชะพลูก็คือจะเป็นสีเขียวก็จะเป็นวิวแบบเห็นสระว่ายน้ำเดินออกไปตรงนั้นก็เห็นวิวแม่น้ำแต่ข้างบนก็จะเห็นวิวแม่น้ำชัดเจนกว่าห้องน้ำก็ยังคงแบบมีความเหลืองอยู่ แล้วก็อันนี้น่ารักค่ะ น่ารักไหมเราตัวว่าน่ารักชอบจังคือ สีทอง ห้องพักน่ารักเนาะสีแบบข้างล่างสีเขียวเป็นห้องแบบใบชะพลูข้างบนสีเหลืองเป็นแบบห้องขนุนเห็นไหมเอ่ยห้องนี้เป็นห้องที่พิเศษมากเลยนะคะแล้วมีโปรไฟล์เที่ยวตามรอยเห็นไหมนี่คือป้อมเพชรในสมัยก่อนในเรื่องของการรบเนี่ยก็ต้องมีป้อมมาไว้แบบตั้งดูขึ้นไปดูยุทธศาสตร์อะไรต่างๆในเรื่องของการรบใช่ไหมคะแล้วก็มี29ป้อมในอดีตทุกวันนี้เนี่ยเหลือป้อมเดียวแล้วป้อมนั้นก็คือป้อมเพชรค่ะห้องนี้เด็ดขนาดนี้นะก็คือนั่งแล้วก็มองออกไปนอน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 เนี่ยแล้วก็มองออกไปเห็นป้อมเพชรเลย นี่โอเค จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องของกุ้งเผานะ จะมี station อยู่ข้างหน้าเห็นไหม แล้วก็จะมีปล่อง เห็นปล่องไหมอ่ะ นี่ปล่องควันตรงนี้คือเวลาที่แบบเผากุ้งนะคะ ที่ป้อมเพชรบอกว่าเวลาที่มันหอมกลิ่นกุ้งอยากให้กลิ่นของกุ้งที่ย่างเนี่ย มันหอมฟุ้งไปทั่วที่ป้อมเพชรเลยสุดยอดเนาะ อันนี้เป็นแบบเตาย่างกุ้งนะ อยู่ข้างหน้าเลย ใครที่เข้ามาเนี่ยก็จะต้องเห็นสิ่งนี้ก่อนเลย ถ้าใครมาที่นี่เนี่ยนะคะ เราจะเห็นชัดเจนเลยนะว่าในส่วนของห้องพักปุ๊บอยู่ซ้ายมือ ขวาก็จะเป็นส่วนของห้องอาหาร เพราะฉะนั้นคือไม่สับสนนะจ๊ะ ใครที่มาพักที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าส่วนตัวแน่นอนค่ะ ประตูฝั่งนี้ก็คือสำหรับใครที่เข้าพัก สำหรับห้องพักนะคะนี่เห็นไหมน่ารักก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวนี่มาถ่ายรูปแล้วที่เราป้อมเพชรคือติดแม่น้ำป่าสักเลย เยี่ยมยอดนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องอาหาร ซึ่งไม่ได้มีแค่เฉพาะในห้องแอร์นี้ indoor นี่นะ ยันมาระเบียงแบบนี้เลย นี่ดู ติดแม่น้ำโอเจ๋งติดกับป้อมเพชร ป้อมเพชรนี่ก็เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์อยุธยาคือป้อมปราการนะเยี่ยมยอดไปเลยเราอยู่ติดสิ่งนี้เลย ถ้าถามเรื่องมุมถ่ายรูปอะคะ โอ้โห ก็เมมเต็มเหมือนกันเนาะ ใครที่เข้าพักก็ได้มุมหนึ่ง ใครที่ไม่ได้เข้าพักอยู่โซนอาหารก็มุมถ่ายรูปเยอะนะตอนได้รูปมาเยอะมาก จุดนี้ ที่เห็นนะตอนเดินขึ้นไปข้างบนเป็น rooftop ตรงนี้ในอนาคตข้างบนจะเป็นแบบ rooftop bar นั่งชิลๆพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนี้โหบรรยากาศเยี่ยมยอดมากค่ะ ที่นี่เนี่ยนะบอกได้เลยว่าตอบโจทย์กับทริปนี้ของเรามากๆเลยค่ะ อิฐสีแดงๆบวกกับความ modern แต่ยังมี character ของจังหวัดอยุธยา มันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆ อาหารน่ากินมากเลย อันนี้คือป้อมเพชรใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องเป็นดีไลท์ครับ
ป้อมเพชรดีไลท์ป้อมเพชรดีไลท์เนี่ยก็จะเป็น signature ที่นี่อยู่แล้วแหละเนาะก็จะเป็น
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น signature
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
passion fruit สับปะรด อันนี้ก็จะเป็นมะตูมซิกเกอแลตเนาะมีมะตูมแล้วก็จะเป็นนั้นจะเป็นแบบกระท้อนแช่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามีเป็นแบบเหมือน
มาตูม เกลือ
เกลือ เวลาที่เรากินแบบกระท้อนแช่อิ่มอะไรแบบนี้แล้วห้องอาหารที่นี่คือใครหิวมากก็มีให้ ใครหิวเบาๆขอแค่แบบกาแฟก็มีให้ครบถ้วนเช้ายันค่ำโอ้เบายันหนักอะไรจะขนาดนั้นที่นี่ครบครันค่ะป้อมเพชรต้องนี่ดูน่ากินมากเลยอะเมนูอาหารนี่อันนี้คือไฮไลท์เราเลยนะอันนี้คือกุ้งย่างนะ มาพร้อมกับสะเดาน้ำปลาหวานชูชีปลาเนื้ออ่อนมีแกงคั่วปู มีนี่แกงเขียวหวานปลากายนี่ทานคู่กับสิ่งนี้โอ้ หน้าตาดีขอกินก่อนจุดนี้ไม่ไหวหิว ทำเป็นตักข้าวเอามาทีละส่วนถึงเวลาจริงก็กินหมดจานนี้แหละ น่ากินมากทักษะของการย่างกุ้งเนี่ยเขามีวิธีการนะไม่งั้นมันจะแห้งเกินแต่เนี่ยเห็นเลยว่ามันเป็นฉ่ำแล้วเนื้อมันเด้งเลยอ่ะแล้วก็อันนี้ต้องเอามาคลุกข้าวนี่เขาสะเดาน้ำปลาหวานนะนี่คือสะเดาเนี่ย นี่คือน้ำปลาหวานทำไมดูแบบมีความสุขอ่ะเขาพูดถึงเรื่องกินหูไอ้น้ำจิ้มของเขานี่เป็นแบบข้นเลยนะ กุ้งเผาคือเนื้อเขาวิธีการโอ้สดมากดีมากเด็ดมากอร่อยมากอันนี้เป็นชูชีปลาเนื้ออ่อนค่ะ คนคักเลยเครื่องแกงแล้วยังไงครับตรงนี้ มือซ้ายที่คล้องเข้าไปตรงนี้และ อะไรล่ะโอ้ชีวิตพิมพ์ประบีมานี่ แล้วโรตีนะใช้มือนะตัวนี้ แล้วก็มีไข่เค็มด้วยปลากายเลยมาดูกันสิว่าเป็นไงบ้างอาหารที่นี่ดีมากเลยนะ ปลากายแท้แบบร้อยเลยอ่ะหนึบเลยอ่ะการทำปลากายอ่ะไม่ง่ายเลยนะเขาจะต้องโขกเนื้อปลาที่มันเหนียวแบบนี้ต้องใช้เวลานานมากมันไม่ใช่อยู่ดีมาปั้นๆใส่แป้งไม่ใช่เด้อ แกงปูอ่ะให้ดูความหนาแน่นดูเนื้อปูนี่อย่างนี้เลยนะปูมาทั้งทะเลเลยเด้อ เราจะรีบรีวิวน้ำนะผ่าน station กลับมาที่เรากินนะกล้องก็พักแป๊บนึงก่อนเลย นี่นะ โอ้ยเปรี้ยวสดชื่นมาตูม นี่มีกาแฟด้วยอันนี้ดีเหมือนกันนะคะชอบอะทำไมนี่กินแบบ อุ้ยอันนี้ดีมากเลยอะเหมือน feeling แบบเอากระท้อนไปแช่เย็นในช่อง freeze เย็นๆเป็นแบบน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งอะอร่อยมากเยี่ยมยอดให้คะแนน10 เต็ม 10 เลยที่นี่ป้อมเพชรเป็นร้านอาหารย้ำก่อนนะคะแต่ว่าเป็นร้านอาหารที่ครบครันเพราะว่ามีทั้งเมนูตั้งแต่แบบเบาจนไปถึงหนักแล้วประเด็นคือเรื่องกุ้งยอมใจจริงๆสำหรับโปรเฟียวเที่ยวตามรอยแน่นอนเห็นแบบนี้ทุกคนต้องอยากมาตามรอยใช่ไหมคะกด add เอาไว้เลยโปรเฟียวเที่ยวตามรอยรับรองได้เลยว่าโปรโมชั่นเป็นยังไงล่ะราคาพิเศษสำหรับแฟนรายการเท่านั้นจ้ะวู้ฮู้ คือเชื่อไหมอยากใส่เสื้ออย่างเงี้ยนานมากแล้วอะมันใส่สบายมากผ้าเนี่ยเราเลยเข้าใจว่าทำไมชาวต่างชาติเขาถึงชอบใส่
เย็นไม่ต้องรีดด้วย
มันเย็นแล้วมันไม่ต้องรีดเราไม่เคยรีดผ้าเลยนะโอ้นอกเรื่องอีกแล้วเรา อะ เราจะมากันที่ ปรางวิวปรางวิวอยู่นี่โอ้ยปรางวิวอย่างเท่เลยอะเขาคุยกับนวิทย์บอกว่าเขาให้นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเข้ามาได้แล้วเหรอคะ เขามีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นให้เข้ามาแล้วเหรอคะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่ะคนไทยแฟนโอเคเดี๋ยวเราว่ากันที่นี่เป็นยังไงบ้าง ตอนแรกที่เราเห็นเรานึกว่าแบบจะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักปรากฏว่าร้านเขามีหลายๆมุมเลยยังก็เป็นแบบสตูดิโอถ่ายภาพ สิ่งที่เราชอบมากอย่างหนึ่งนะ มีความแบบไทยๆ ผสมกับความต่างชาติ มีความ contemporary บางอย่าง และยิ่งมองออกไปเห็นวิวเจ๋งมาก อ่ะ ดูนี่ขนาดแบบโคมไฟเขาเป็นแบบจักสานก็ยังมีความเป็นไทย ได้ไหม สาย
ทำอะไรฮะเนี่ย
กำลังจะชิมเมนูหน้าตาน่ากินมากแล้ววิวสวยมากเลย สายไหม สาย
เป็นไงครับบรรยากาศด้านหลัง
ดีมาก สวยเนาะสวยไหม จะบอกให้ว่ามันเหมือนอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนตอนที่แบบจำที่เราเคยไปถ่ายที่เกาหลีได้ป่ะ ที่มันจะเป็นเมืองนึงที่มันจะมีแบบคาเฟ่เยอะๆๆๆๆอะแล้วมันจะประกอบกับแบบที่มันเป็นบ้านเก่าที่เราฝนตกแล้วเราไปรออะคือมันเป็น feeling อย่างนั้นเหมือนกันนะคือแบบบ้านขาวๆแต่แบบประกอบกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์มันเท่ดีนะ ชอบมากเลยอะ
แต่รู้สึกไม่ค่อยสบายฮะหน้ามืดเชียว
โอ้ยอีบ้าย้อนแสงไง
อ๋อโอเค
คอนเซปต์นี้เขาไม่ได้มีแค่เฉพาะแบบตกแต่งร้านนะ เมนูก็เหมือนกัน บิงซูก็แบบเกาหลีญี่ปุ่น แต่มีแบบบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบผสมผสานอย่างที่บอกคือทั้งต่างชาติกับไทย ลงไปถึงเมนูทุกเมนูเลยถ้ามาที่นี่เราก็ว่ากันเลยเมนูก็จะเป็นเมนูไทยๆแล้วก็เอาของที่เป็นเขาเรียกว่าของขึ้นชื่อ อย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นกาแฟสายไหม จะเป็นช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่มา แล้วก็สิ่งนี้ลงไปเลย ความหวานที่จะได้มาจากกาแฟก็น่าจะมาจากสายไหม หอมสายไหมเลย ดีจัง นี่คือบิงซูชาไทย ท็อปปิ้งก็จะเป็นแบบบัวลอย หอมมากแต่อยากกินบัวลอยอ่ะใส่หมดก็ไม่ว่ากันเนาะนี่อย่างนี้ บัวลอยอร่อยอ่ะครีมไข่เค็มหน้าตาอย่างนี้ อร่อยมากเหมือนแบบไส้ลาวา ชาไทยไข่เค็มก็จะมี layer ของความไข่เค็มด้านบน แล้วก็จะมีชาไทยอยู่ตรงนี้ โอ้ยอร่อยจังเลยอ่ะไข่เค็มมันจะมีความแบบมันๆแล้วก็เค็มๆเหมือนเรากินไส้ลาวาเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะเค้กมะพร้าวเค้กมะพร้าว
มับเขาให้
เค้กไข่เค็ม อ๋อถ้าถามถึงรสชาติเหรอคะ รสชาติก็ดีว่าหวานไหมใช่ไหมหวานกำลังดี เอ๊ะ แล้วเมี่ยงนี้เขากินกันยังไงอะเมี่ยงคำบัวหลวงที่นี่วิธีการอันนี้ยังไงอะยกแล้วมาจิ้มอย่างนี้หรอตอนนี้มันต้องจิ้มลงมาแล้วใส่อย่างนี้อย่างนี้ จริงเหรออย่างนี้จริงเหรอตึง อร่อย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  festival
มีพวกเรา
เรารู้สึกว่าพอเห็นที่เป็นใบบัว มันก็ชื่นอกชื่นใจไปแล้ว กลีบใบบัวมันจะเป็นกลิ่นจางๆ แต่สิ่งที่มันได้มันมีความสวยงามอยู่ตรงนั้นอยู่อะไรประมาณอย่างนั้นนะ ชวนคนไทยเที่ยวอยุธยาจ้า เราก็มาคิดว่าก็ลองมาเที่ยวอยุธยาในแบบไทยๆกันดูบ้างนะ การที่จะไปเดินชมอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยบางทีก็รู้สึกว่ามันร้อน นั่งคาเฟ่เย็นๆ แล้วก็มองออกไปได้เห็นได้อะไรแบบนี้แต่ว่าถ้ามาแบบจังหวัดอยุธยาแล้วก็มีอะไรประมาณแบบนี้ happy เย็นสบาย แล้วใครอยากจะท้าร้อนไปปั่นจักรยานก็โอเค เส้นทางการปั่นจักรยานลองไปดูรายการ Mission Traveler ค่ะ ผลิตโดย Awake Production เหมือนกัน ใครอยากจ้างจ้างได้
หรือจะขี่ช้างถ่ายรูปกับพระปรางก็ได้
ขี่ช้างถ่ายรูปกับป้าปังก็ยังได้ ดูใน Mission Traveler ตอนนี้อยู่ใน Line TV โอเคขายของ ตรงนี้นะคะพิกัดคือแยกบินหลาตรงพระปรางของวัดราชบูรณะ อยากให้มากันมาเที่ยวอยุธยากันค่ะ โปรเฟียวเที่ยวตามรอยของเราเนี่ยคือถ้ามาก็ add กันก่อนก่อนที่จะใช้ 5% ตรงนี้ลดไปเลยทุกเมนูจ้ะ ใครที่เป็นแฟนรายการอยู่แล้วขอบคุณมากนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด See First ด้วยนะคะ มีอะไรเราจะได้ไปแจ้งเตือนกันถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ฝากกด subscribe มันเป็น subscriber กันที่ช่องนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ถ้ามีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนกันหน้าบ้านนะจ๊ะ เที่ยวแบบคุ้มค่าตื่นมีเยอะเลย ลองเข้าไปดู EP ต่างๆ เพียบเลย โอเค บ๊ายบาย love you.